สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาที่พุทธมณฑลสาย2นะครับก็ เป็น ถนนที่มีของกินของอร่อยเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาทานกับร้านต้มเลือดหมู เฮียโมนะครับ ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นตำนานนะครับแล้วก็เป็นกระแสมาแรงในตอนนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เขาจะต้มเลือดหมูในกระทะแบบนี้นะครับและนี่ครับ เล้งวันหนึ่งใช้เป็น10โลนะครับเพื่อนๆดูครับเพื่อนๆต้มจนเปื่อยนุ่มนะครับตัวเล้งและน้ำซุปหอมหวานกลมกล่อมมาก แน่ๆครับกับนี่ครับใช้เล้งขนาดนี้ไม่หอมไม่หวานได้ไงนะครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วดูต้มดูเลือดหมูนะครับ ต้มแบบเด้งๆคือน้ำซุปเล้งนะครับมีความหอมหวานนะครับเขาจะมีการต้มเล้ง1หม้อนะครับ แล้วก็น้ำซุป1หม้อแล้วดูน้ำหม้อเขาใหญ่มากๆ เข้ามาถึงนะครับให้เพื่อนๆนะครับหาที่นั่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยว ทางเจ้าหน้าที่นะครับ เขาจะมาจดรายการเองนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับช่วงพีคนะครับคือช่วง 11 โมงนะครับถึงประมาณบ่ายโมงคนแน่นมากๆคือแย่งกันนั่งเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ เมนูของทางร้านนะครับก็จะมีต้มเลือดหมู และต้มตือฮวนนะครับตือฮวนก็จะเป็นแนวแบบ ผักกาดดองหอมๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็น้ำซุปหอมๆ ผักกาดดองคือต้มจนเปื่อยนะครับแล้วก็รสชาติดีมากตัวผักกาดดองนี่ครับเป็นตัว ตือฮวนนะครับเพื่อนๆ จริงๆแล้วนะครับต้มตือฮวนจริงๆเนี่ยตามแบบจีนๆจริงๆนะครับคือต้มไส้หมูนะครับกับผักกาดดอง แล้วก็จะมีพวกผักต่างๆนะครับเพื่อนๆตือจริงๆเนี่ยมันคือหมูและฮวนนี่คือไส้ ตือฮวนคือต้มไส้หมูนี่แหละครับเพื่อนๆแต่สำหรับวันนี้เนี่ยร้านปัจจุบันนะต้มตือฮวนคือเป็นการเอา ผักกาดดองมาร่วมด้วยนะครับกับเครื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัว ตับปอดหัวใจม้ามไส้ คือเป็นเครื่องในหมูเนี่ยแหละครับเพื่อนๆแล้วก็บางที่ก็ใส่เนื้อหมูด้วย อาจจะมีหมูสับ แต่สำหรับร้านเฮียโมนี่คือต้มตือฮวนนี่คือมีผักกาดดองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เครื่องในต่างๆแล้วก็เนื้อหมูนะครับร้านเฮียโมเครื่องเนี่ยจะประกอบด้วยตัวเนื้อหมูต้มนะครับหมูหมัก แล้วก็จะมีเลือดแล้วก็เครื่องในต่างๆเครื่องในร้านเฮียโมนี่คือทำดีมากๆครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำซุปของต้มเลือดหมูนะครับหรือจะเป็นน้ำซุปของต้มตือฮวนเมนูของ
น้ำซุปโคตรดีอ่ะ
เฮียโมนะครับคืออร่อยทุก เมนูนะครับ และยังมีเมนู signature นะครับ คือมาสั่งแทบทุกโต๊ะนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าประจำของแกนะ เล้งครับเพื่อนๆ ราคาเล้งนะครับ ถ้วยหนึ่งน่าจะอยู่แค่ 20 บาทนะครับเพื่อนๆ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไปด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆตัวน้ำส้ม ผมบอกเลยนะครับ ร้านนี้นะครับ ขนาดแค่ตัวน้ำส้มนะครับ เขายังปรุงมาได้อร่อยขนาดนี้ คือน้ำส้มเขากลิ่นไม่ฉุน แล้วก็ตัวความเปรี้ยวนะ ไม่เปรี้ยวฉูดฉาด มันเปรี้ยวนวลๆ มันเปรี้ยวแบบ กลมกล่อมอะครับเพื่อนๆ มันมีความอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าละมุนอ่ะ เนี่ยเอามาใส่พริกป่นเพิ่ม ตามแบบฉบับของผมเลยนะครับ ก็เป็นน้ำส้มนะครับ 2 ช้อน พริกป่น 2 ช้อน น้ำตาลนิดนึง แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆว่าชอบหวานมากหวานน้อยนะครับ แล้วก็ตัวน้ำปลาเหยาะไปหน่อย เนี่ยครับ น้ำจิ้มสูตรผม 222 ครับเพื่อนๆ ง่ายๆ และร้านนี้นะครับ น้ำชาชงมาแบบเข้มข้นมากๆ คือถ้าเอาไปชงใหม่ใส่น้ำตาลนี่คือชาดำเย็นนี่เองนะครับเพื่อนๆ แต่เนี่ย ชงมาเข้มข้นแบบนี้คือแบบกินกับต้มเลือดหมูโคตรดีครับเพื่อนๆ ดูตัวเลือดนะครับนี่ครับ มันหยุ่นๆหยึงๆอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ เด้งมากๆ ก็สมแล้วนะครับที่แกขายดีมากๆนะครับ กับ
นี่จี้ต้องรีบกินก่อนเลยจี้
เฮียโมต้มเลือดหมูพุทธมณฑลสาย2นะครับ ร้านนี้เป็นร้านเด็ดขวัญใจมหาชนนะครับเพื่อนๆ ร้านของคนแน่นมากๆนะครับ เวลาเพื่อนๆมานะครับ หากคนเยอะอยู่นะครับ ให้ต่อคิวรอนั่งนะครับ แต่ถ้าโต๊ะว่างสามารถเข้าไปนั่งได้เลยนะครับ และเดี๋ยวทาง ลูกน้องของเฮียโมครับ หรือว่าแฟนแกนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาจดรายการเองนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ เสี่ยงจี้ต้องรีบกินก่อนเลยนะครับ เสี่ยงจี้คือถ้าทิ้งไว้นานมันจะแข็งมันจะไม่อร่อย เนี่ยกำลังกรอบกำลังหวานเลยครับ เสี่ยงจี้ร้านนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานเครื่องในหมูนะ ร้านนี้คือตอบโจทย์มากๆ เขาต้มเครื่องในหมูได้หอมมากๆ กลิ่นคาวไม่มีเลยแม้แต่น้อยนะครับ มีแต่กลิ่นเครื่องเทศนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ แต่ละอย่างนะครับ สุกกำลังดีคือไม่เปื่อยจนเละจนเกินไปกำลังเด้ง กำลังกรอบ เขาใส่ใจในรายละเอียดในการทานนะครับเพื่อนๆในแต่ละวัตถุดิบนะครับ คือเขามีขั้นตอนมีกระบวนการในการทำแต่ละวัตถุดิบไม่เหมือนกันนะ อย่างตัวเสี่ยงจีเนี่ยเขาจะลวกสดๆใหม่ๆ ลวกมาได้สุกกำลังดีกำลังกรอบกำลังกรึบโอ้โหนี่ครับ แล้วดูตัวเล้งนะครับเพื่อนๆนี่ครับมาเป็นอย่างนี้เลย คือถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ที่20 บาทนะครับเพื่อนๆ หรือว่าฟรีผมก็จำไม่ได้เหมือนกันต้องกราบขออภัยเพื่อนๆในข้อมูลตรงนี้ไปด้วยเลยครับ แต่ว่าลิงก์คือดีงามมากๆ คือมันอยู่ก้นหม้อนะ และเครื่องเทศต่างๆอ่ะ มันน่าจะเข้าไป ซึมซับอยู่ในเนื้อ แล้วดูเปื่อยแบบนี้ครับเพื่อนๆดูจับหลุดจับหลุด เวลาดูดซูปแล้วมันอร่อยดีครับเพื่อนๆคือ ผมชอบน้ำซุปแกเขาจะมีความเผ็ดนิดๆนะ คือเผ็ดจากพริกไทยเนี่ยแหละครับเพื่อนๆแล้วก็ ตัว หอมจากสามเกลอ แล้วน้ำซุปมันจะหวานๆนี่ครับเพื่อนๆแล้วดูตัวเลือดครับเพื่อนๆนี่ครับ เด้งมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานเลือดหมูร้านนี้คือแบบดีเลยครับเพื่อนๆเลือดหมูไม่มีคาวเลยครับ อร่อยมาก นี่ครับแล้วราดด้วยน้ำจิ้มสูตรของผมนะ รับรองเพื่อนๆ เหมือนขึ้นสวรรค์เลยครับ และที่สำคัญร้านนี้คือให้เยอะมากๆราคานะครับธรรมดา40พิเศษ50บาท นี่ครับทั้งทานที่ร้านหรือกลับบ้านเนี่ยคือเยอะมากๆครับทุกเมนูเลย ไม่แปลกใจนะครับช่วงเที่ยงนี่คนแน่นมากๆคนแน่นร้านเลยนะครับโต๊ะนี่มีเกือบ20โต๊ะนะฮะแต่นั่งกันไม่พอครับเพื่อนๆเป็นร้านต้มเลือดหมูที่ขายดีจริงๆดูตับนะครับเพื่อนๆเหมือนหวานเลยครับ ตับนี่เขาจะลวกสดๆใหม่ๆนะครับมันจะทำให้ตับมีความหวานความเด้งนะครับเพื่อนๆนี่ครับสูตรน้ำจิ้มของผมนี่อร่อยแน่นอนสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานแบบรสชาติจัดๆนะ พริกป่นร้านนี้ก็คือแบบเผ็ดร้อนหอมมากๆครับเพื่อนๆ อีกหนึ่งเมนูเด็ดนะครับคือตัวไส้หมูเนี่ยแหละครับคือเขาลวกได้ดีมากๆต้มได้ดีมากๆนะครับ และที่สำคัญเขาล้างได้ดีมากๆด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับไส้หมูกรอบเด้งอร่อยถูกใจเลยครับ สำหรับร้านเฮียโมนะครับก็ตั้งอยู่ถนนพุทธมณฑลสาย2นะครับเพื่อนๆฝั่งตรงข้ามกับศูนย์ขนส่ง LSR นะครับเพื่อนๆปักหมุดมาได้เลยนะครับร้านเฮียโมต้มเลือดหมูพุทธมณฑลสาย2ร้านนี้นะครับ เป็นกระแสโด่งดังในโซเชียล คือ เขาขายดีครับเพื่อนๆและราคาถูกนี่ครับเพื่อนๆ ข้าวก็ข้าวแบบ ร่วนๆซุยๆนะครับและให้มาฟูๆแบบนี้โอ้โห เข้ากันอย่างลงตัวเลยนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญนะครับตัวน้ำซุปนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปตือฮวนต้มผักกาดดองเนี่ยแหละครับเพื่อนๆหรือว่าน้ำซุปธรรมดาคือแบบละมุนมากๆยิ่งซดยิ่งชุ่มคอนะครับชื่นใจจริงๆครับเพื่อนๆอีกหนึ่งเมนูที่ผมชอบนะร้านนี้คือตัวกระเพาะหมูครับเขาต้มได้กรอบมากๆและที่สำคัญน้ำซุปเข้าเนื้อ ซดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจแล้วเวลาเคี้ยวตัวกระเพาะหมูนะครับมันกรุบมันกรึบ โอ้โหมันได้อรรถรสในการทานมากๆนะครับนี่ครับก็คือเจ๊ ใจดีมากๆนะครับเพื่อนๆแกจะแรงๆหน่อยนะครับแต่แกไม่มีอะไรหรอกครับ
มันจะได้รู้เลย
พร้อมบริการลูกค้าครับเพื่อนๆ เวลาที่ผมมานะครับ คือช่วงเวลาที่ยังไม่ถึง 11 โมงนะครับ คือประมาณ 10 โมง 40นี่แหละครับเพื่อนๆ ยังไม่พีคนะครับ คนยังแน่นเต็มทุกโต๊ะแบบนี้คือยืนรอโต๊ะกันแล้วอะครับเพื่อนๆ ร้านนี้บอกเลยครับ มาตอนเที่ยง 11 โมงครึ่งเนี่ย ถึงบ่ายโมงคือคนแน่นมากๆ ถ้าเพื่อนๆมาทานนะครับ ก็แนะนำนะครับให้มาทานเช้าๆ เขาเปิดตั้งแต่ 6 โมงครึ่งนะครับ ไปจนถึงบ่าย 2 โมงนะครับ แต่ไม่เคยถึง 2 โมงนะครับเพื่อนๆ หมดไวมาก บางวันเที่ยงกว่าๆบ่ายโมงกว่าๆเนี่ยหมดแล้ว ร้านนี้อร่อยเด็ดถูกใจให้เยอะ สำหรับคนที่ชอบทานต้มเลือดหมูกระตือฮวนร้านนี้คือแบบ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ให้ทั้งปริมาณเยอะๆ กินแล้วมันอิ่ม หนักพุงสบายกระเป๋าเลยครับเพื่อนๆ และสำหรับวันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ